นี่คืออาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะครับ กวีซีไรต์ของกาญจนบุรีครับ อาจารย์ครับ อาจารย์คิดยังไงครับ เกี่ยวกับเรื่องของตลาดน้ำเมืองโยเดีย ที่จะอยู่ในกองถ่ายพระนเรศวรของกองพลทหารราบที่ เก้า ครับ
เห็นด้วยกับชื่อนี้นะ ตลาดน้ำเมืองโยเดีย เพราะมัน เอ่อสะท้อนนัยยะ ที่โยงใหญ่หลายเรื่องเลย
ครับ
เรื่องแรกก็คือประวัติศาสตร์ สงคราม เอ่อ ที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็พม่าเนี่ย เขาเรียกเมืองไทยว่าโยเดีย โยเดียมาจากคำว่าอยุธยานั่นแหละ
ครับ
เพราะศึกระหว่างอยุธยากับพม่าเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ ชาวพม่าใครรู้จักไทยว่าโยเดีย
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดน้ำที่จำลองมาเนี่ยก็คือจำลองยุคสมัยของอยุธยา ซึ่งชาวพม่าเขาเรียกว่าโยเดีย
ครับ
แล้วก็ มันเป็น ประการที่สองก็เป็นเรื่องของ ภาพยนตร์
ครับ
ซึ่งซึ่งจำลองประวัติศาสตร์
ครับ
และฉากเหล่านี้ก็คือฉากของอยุธยา ตลาดน้ำ ซึ่งมัน
ครับ
มันเป็นเหตุเป็นผลกัน
ครับ
ประการที่สามก็คือ มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างหนึ่งของโลกยุคสมัยปัจจุบัน
ครับ
หลายที่ที่เอ่อเขาถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นหนังละครก็ดีเนี่ย เขาจะรักษาพื้นที่ตรงนั้นไว้สำหรับการท่องเที่ยว
ครับ
อย่างกับไร่พอนเดอโรซาที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัสเนี่ยเขาก็ยังรักษาไว้
ครับ
คนทั่วโลกก็ไปเที่ยวก็ไปดูกันเนี่ย ไปดูไร่พอนเดอโรซาที่เป็นฉากถ่ายทำเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้การที่เราจำลองเรื่องเหล่านี้ไว้แม้จะเป็นภาพยนตร์ แต่มันก็สะท้อนนัยยะที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เอาไว้เนี่ย
ครับ
ผมว่า ต้องทำให้ยั่งยืน และจะเป็นจุดหนึ่งที่คนจะสนใจได้ทั้งเก่าและทั้งใหม่มาร่วมกันตรงนี้ครับ
ครับ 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 เอ่อ อาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะครับ เป็นประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์เครือข่ายก่อการดีของกาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ